นี่คือหญ้าซิกแนลเลื้อยนะครับแล้วก็ ให้งัวเอามาให้งัวครับที่มัน ตัดให้งัวกินน้ำ นี่ครับกินดีครับ ถือว่ากินดีครับผม งัวน้อยครับผม งัวน้อยงัวกระโดน <laughs> กินดีครับผม เต็มปากเต็มคำเลย ซิกแนลเลื้อยครับซิกแนลเลื้อย หัวคือมันแย่งกันหรอ มันก็คือการนั่นตัวกับตัวอยู่ลุมมันโอ้ย เอ๊ะอ๋อ มันต่างกันหมองไหนกับตัวในมือกับตัว อยู่ในล่าง งง คือบอกเขามากิน เขาว่าได้ โอ้ เห็ดหน้าสินี่ของนี่โอ้ นี่บ่นี่พี่มันพี่ สวยนี่ย่างเข้ามานี่ย่างมานี่ย่างเข้ามานี่ นี่มองเขานี่ โอ้ ตัวใหญ่ก็บ่ได้ โอ้ กินกินกิน มันงัวคือหมาคือหนาคือหมาจังมั้งเนี่ย โอ้ กินทำนี่ละจะกินหลาย ท้องสิอืดโต๊ะที่มู พอละ ฟังเสียงยำดีแล้วครับ เสียพันใด ฟังเสียงยำดิ